วันที่ 30 กรกฎาคม ผู้นำระดับสูงของจีน ได้จัดการประชุมเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน และกำหนดแผนงานด้านเศรษฐกิจสำหรับครึ่งปีหลัง หลังจากนั้นหน่วยงานรัฐบาลหลายแห่ง รวมถึงธนาคารประชาชนจีน กระทรวงการคลัง คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติ และกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้จัดการประชุมกลางปีเพื่อสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยธนาคารประชาชนจีนให้คำมั่นว่าจะดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายระดับปานกลางต่อไป พร้อมรักษาสภาพคล่องให้เพียงพอเพื่อสนับสนุนภาคเศรษฐกิจจริง และเพื่อกระตุ้นอุปสงค์ภายในประเทศนั้น กระทรวงการคลังประกาศว่าจะให้การอุดหนุนสินเชื่อเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล และสินเชื่อเพื่อการดำเนินงานในภาคบริการหลัก ขณะเดียวกันคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีน ได้เปิดเผยแผนการออกพันธบัตรรัฐบาลพิเศษระยะยาวชุดที่ 4 ในเดือนตุลาคม มูลค่ารวม 69,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 310,500 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนสินค้าอุปโภคบริโภค โครงการเก่าแลกใหม่ นอกจากนี้กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ยังมีแผนเพิ่มมาตรการกระตุ้นและขยายกระแสการบริโภครูปแบบใหม่ เพื่อเสริมแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะยาวด้วย